สวัสดีครับ พบกับช่างเจมส์
เดี๋ยวผมจะให้ก็ได้
ครับผม ช่าง ขึ้นประตูบานสวิงครับ สวิงเดี่ยว ช่าง จับทะแยงก่อน ช่วยกัน ช่วยกัน พ้น ประตูต้องจับทะแยงนะครับพี่ ไม่ได้เลย สำคัญที่สุดเลย คือมุมทะแยง โอเค ไม่ได้เราก็จะโยกหา นี่ โยกหา แต่ก็แต้มแข็ง ล็อก ล็อกทั้งสี่มุมนะครับ แต้มไว้ช่าง ล็อกทั้งสี่มุม โอเค เดี๋ยวไปดู EP ต่อไปนะครับ ขึ้นวงกบ เราประกอบขึ้นลาย